มาตัด ไผ่รวกหวานเมืองเลย หรือว่าไผ่รวกหวานภูกระดึง ไปทำอาหารครับ นะครับกอนี้ มาดู ใกล้ๆว่าเป็นยังไง หรือว่าใครเคยรู้จักไหมครับเนี่ยไผ่รวกหวานนะครับ ไม่มีรสขมนะครับ ไม่มีไซยาไนด์ทานดิบได้ มาไปดูกัน เนี่ยครับลำลักษณะลำเขาก็ พอโตขึ้นมานะครับ ลำแบบนี้นะครับโอ้วันนี้ฝนตกมันจะงอ ไม่ค่อยตรงนะครับ ไปดูใกล้ๆ เนี่ยครับ สี ลำก็ออกจากสีม่วงๆครับ สังเกตง่ายต่างตัวอื่นครับนะครับออกสีม่วงครับ โตขึ้นมาก็จะงอขึ้นแต่ว่าลำตันนะครับ กำลังคิดอยู่จะใช้ประโยชน์อะไร สำหรับลำ นะครับ อีกหนึ่งที่ทานดิบได้เดี๋ยวจะทานให้ดู ดกนะครับค่อนข้างดกตัวนี้ผมไม่สางกอเพราะว่า จะล่ำไว้เพื่อ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ อาจจะลกหน่อย ไผ่รวกหวานภูกระดึงหรือว่าไผ่รวกหวานเมืองเลยครับ อีกหนึ่งไผ่ทานดิบ ในสวนของดาบอัมพรครับนำเสนอ เคยทานหน่อไม้ดิบกันไหมครับ อันนี้คือหน่อ รวกหวาน ภูกระดึงหรือหน่อรวกหวานเมืองเลย พิสูจน์ให้ดูครับ
รวกหวานภูกระดึง
นี่ครับ รวกหวานภูกระดึง แต่บางคนก็ว่ารวกหวานเมืองเลยนะครับ ลองชิมดูครับ ทานได้จริง
อันนี้เป็นรวกหวานภูกระดึงนะ ตามพันธุ์มัน
ออก มันๆ เหมือนยอดมะพร้าวครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้สด ของจริงครับ ทานได้จริง นี่คำ ครับ